งานด่วนมีอีกแล้วพี่น้อง มีงานด่วนมีอีกแล้ว ตัว คันเก่าละ คันที่ หัวกิ่งน็อตยึดหัวกิ่งหลุด เมื่อวานน่ะ ไปลงเก็บ ให้ที่บ่เสร็จนั่นละ เป็นแผลไหมอีกแล้ว มีแผลไหมมีอีกแล้ว แถวบ้านผมถ้าเวิ้งใด น้าให้ใดเฮี้ยนนี่เฮี้ยนได้แท้เด้อ ครับ ถ้าให้ใดเฮี้ยนนี่เฮี้ยนเอาไปแท้ ถ้าให้ใดแห้งนี่แห้งแท้ ผมก็บ่รู้ว่าเป็นน้ำหยังอ่ะ มันหาฮ้อนบื้อๆบ่น่ะ ครับ ได้แผลไหมอีกแล้ว หวานนี่หัวเก่ง จะทุ่มแล้วเสีย ท่านพอ2 ทุ่มปะ เวลาทุ่มกว่านะครับ
6 โมงครึ่งประมาณ6 โมงครึ่ง
6:30ได้แผลไหมอีกแล้วพี่น้อง คันเก่านี่ละ ใส่
เจ้าที่แรงเด้เบิ่งเข้า
โอ้ แน่นตึ๊บเลยสิ โอ้ นี่เป็นนี่ต้องหาอะไรอยู่ใส่น้ำมันอ่ะ เดี๋ยวนะแห้งดึกแห้งค่ำอ่ะนะ ตัวนี้จะเสร็จมาแล้ว ลูกปืนแตกพี่น้อง ลูกปืนตุ๊กตาแตกว่ะ ครับ บ่หมุนเลยติเท่า
โอ้มันแตก ใหม่เลยเหรอ มันดันบูดออกมา
โอ้มันดันบุตรสลักออกมาบ่เลยครับ เห็นบ่เห็นบ่พี่น้อง มันดันออกมานะ
ครับดัน ขวมกุบอยู่เนาะ
โอ้ย เป็นไงเนาะบักกองแกงข่อยนะพี่น้องเอ้ย
โอ้ ไอ้บอล
ทำใจไปแล้วครับลิ้นรถ
สังเกตแต่ตอนนั้นอยู่นะเขานั่นไหมมันดังข้างๆมันบอก
จีน
ไอ้ว่าอยู่ มันติดมัน ต่ออยู่ขาถือเองเลย ที่นายเจ้าเนี่ยดังตั้งตั้งตั้ง
ตอนไปเกี่ยวอันล้อหมังต้นยูคาหมกม่วงน่ะ มัน
ได้ยินเสียงไหม
เสียงอยู่ว่ามัน
ตั้ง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 
เขาไม่ได้ยินดอกเพราะมันอยู่
ตอนที่แล้วน่ะ
มันเห็นเกี่ยวก็บ่มีหยังเกิด
ในเก่ง
เสียงมันดังแห้งเลย
ขึ้นนะเห็น
นี่แหละ
ว่าโตน่าจะได้ยิน
ผม พยายามบอกเขาไอ้ปันน้ำเนี่ยว่าเวลารถเกี่ยวพยายามยืนเลาะหัวนะฟังเสียงรถน้ำ
ถึง
คันฟังเสียงรถมันบ่คือเก่าเนี่ย
เพราะว่า
วอไปบอกรถ
นั่งบอกว่าบ่ได้ยินหรอกต้องแล่นไปบอกเลยเพราะว่า
หยุด เออ
ผมนั่งอยู่ในเครื่องอ่ะมีแต่ได้ยินเสียงเครื่องกันหูอื้อ
นั่นนี่หรอก เครื่องดังแห้งเนาะ
รถทางไหนมายาม
ตั้งแต่พวกเจ้าบอกมาผมยังไม่รู้เรื่องอย่างเลย
เสี่ยแม็คอีกนะครับ พี่น้องทางไหนเนาะมายามอีกนะ
เออ
ที่เขามาเลยว่าพัน
ได้ยินอยู่ล่ะเดี๋ยวนี้อยู่
บ่เขามาหรอ โอ้กำหมดเลยว่ามันผู้ใด
น่าจะเห็นตอนเกี่ยวก็ บ่เห็นเป็นอย่าง
จับเลยจับเลยพี่แป๊ะ ตกใส่เงี้ยดังเนี่ย
เนี่ยที่ โอ้หลุดแล้ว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 ล่ะหลุดแล้ว หลุดแล้วมันมีหลุดแล้ว
โอ้ เสีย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  ไป เอาอันใส่กรอกเขามาไว้ ท้ายรถกระบะข่อยนะ
ศพจังหวะผม
กำให้เขาเจ้านาจิ้นท่านในเจียวปะ ฮะ
มึงเนี่ยผมระวังมึงเนี่ย
เฮ็ดหยังก็ อ๋อเออ
เดี๋ยว ดูออกดูว่า
มัน อันนี้ออกมาจากสลักนี่นะ
มันสิหลุดแล้วสิหลุดแล้ว
พี่น้อง
สิหลุดแล้วมาวิน
จับช่วยกันเด้อ
จับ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 ได้กัน เอาสิหลุดแล้วสิหลุดแล้ว
ปืนโอ้
สิหลุดแล้ว
อันนั้นเด้อ WD40 น่ะมาฉีด
หมุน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 จะน้อยเนี่ยหมุนหมุนลงจะน้อยเนี่ย
กำเอา WD40 ไหมนะ
มือนะ เบิ่งมือนะไอ้ปานนะ
เสีย
เอาหลุดแล้วหลุดแล้วมัน
เอา WD40 ไหมนะ
หลุดแล้ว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 
เดี๋ยวเด้อซาๆเด้อ
พอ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 
ตกใส่เงี้ยดังเนี่ย
เอาค่อยๆเอาเด้อนะ เดี๋ยว อ่า น้อยนึงว่ะ ไม่ยะ
จับไว้
เดี๋ยว
ดูแล้วแต่
ไกลละไกลละ
น้อยเดียวหนึ่งนะ
เนาะ
ฉีดเลยฉีดเลย
เดี๋ยว
อ่า
มือได้ปานนะ
เนื้อนะ
ค่อยๆดึง
งานตัวนี้ออกว่าได้ด้วย อะไรมันเก่งอ่ะ
อืม คุยอยู่
เดี๋ยวก็ดีใช่ไหมผมว่าเดี๋ยวนะ
แถวบ้านของผมนี่ เวิ้งแต่ละเวิ้งนี่มีประวัติดิครับ อัน เวิ้ง ที่เกี่ยวของ พี่แปะน่ะทีมงานผมน่ะสมัยเก่าแต่จี้ผู้เฒ่าผู้แก่
เป็น
เห็น
ส่ง
ครับ เขาเอิ้น คุ้มที่พี่แปะอยู่นั่นเขาเอิ้นคุ้มยายนมยันครับ
พุ่ม
บ่ สัญญาต่างหากมันเป็น
เต้
เทียนก่อไผ่บ้านเก่าเนาะดีกันเนาะมันเป็นส่งเก่า
อ๋อ เต้
มันเป็น
ครับ
มันมีอันหลักอันหยังเพิ่นเนาะอยู่หั่นน่ะ
ครับ
เฮียนอิหยังเนาะ
เฮียนเนาะแถวนั้นครับแถวบ้านของผมเนี่ยแต่ละเวิ้งนี่มีประวัติ ทุกเวิ้ง แต่ว่า ผมสงสัยอยู่พี่น้องผมย่าน ว่าเพิ่นบ่ได้ยินเสียงแต่พวกผมละมันแต่รถคันนี้มันเสียงหวานแหววอะไรไหมพี่น้อง
วานแต่มอไซค์
เออ โชเฟอร์บีบนะอีกอีกเสียงอ่ะ ครับ ผมโอ้สวัสดีผมซื้อแต่ล้มมาติดฮะ
ไม่เห็นของเขาหรือเสีย
เนาะเป๊กๆเนาะ
ปาด
วันนี้จน ไอ้บีบหัวกวนน่ะจาน
แม่นอยู่เสียง
เสียงแต่ รถข่อยอ่ะ
ลุงมีว่าโอ้ยเสียงแต่รถก็ได้สั่น
เอาวะ ใครแล้วใครแล้ว
ยับไปกัน
ฉีดอีกจาน WD40 ฉีด หนักบ่เถอะ โอ้
หนักนะ
ตุ๊กตาสิ
จะลุงมีพอแล้วนะโอ้แต่รถก็ได้
โอ้ยันได้ซ่อมแบบ พอซ่อมเสร็จเหลือแต่ต่อซึ่งมันเขา นี่แหละครับนักรบย่อมมีบาดแผล แน่นตึบบ่เถอะ
ขึ้นเปิดตู้นะ
เอียงน่ะเหลี่ยมๆฟางติฟางหรือว่าหยัง
สอง
อ๋อมันต้องขึ้นเปิดตู้
หมดไปแล้ว
แต่ว่า ย่านสลักหลุดบ่เฒ่า แต่ว่า ลูกปืนบ่เป็นหยังเด้พี่ว่าน่ะคันหมุนได้ขนาดนี้
มันหมุนได้เยอะ
เออ
ได้เหรอ
หมุนได้หมุนได้ พี่ย่านสลักหลุดวะ
เออนี่เนาะ
เออ
ตัวเนี่ย
สลักนั่นล่ะ
แม่นอาจจะเป็นความเสียว่า
นี่ อันนี้พวกนี้น่ะ สลักยุ่งอ่ะ
ริมมันเด้อ
ริมรุด
มันนี่มีสลักแล้วมันหลุด
ริมรุดซื้อดอก
ลูกปืนบ่เป็นหยังดอก
คันลูกปืนแตก
ครับ
นี่
มัน
มันหมุนบ่ได้หมุนบ่ได้น้อยเดียวก็หมุนบ่ได้ถ้าลูกปืนแตกอ่ะ
อืม
มีสลัก
เนี่ยเห็นหมอล็อกมัน
เออนี่มันหลุดมันแตกออกที่ไหน
นี่ล็อกสลิมมันน่ะ
อืม
นั่นล่ะสลักสลิมนั่นล่ะคือกัน ถ้าลูกปืนแตกมันหมุนบ่ได้ขนาดนั้นหรอกครับ
บ่แล้วหมุนบ่ได้
สงสัยมันหมุนน็อต บ่ดีละ
เนี่ยมันที่เป็นริมริม มันที่เป็นร่องของมันอยู่อันนั้นจะมีร่องเลย
สองแผลเรากองแกงอ่ะวันนี้ก็แผล ตู้แอร์
มีริมบ่
มันบ่มีอุปกรณ์มันมาอยู่หรอกอะไรมัน
อะไรพวกนี้
บ่น่าสิมี
เอาเครื่องนั้นไปดูดเอาแบบไหนนั่นน่ะเครื่องนั้น
อิหยัง ยังไปดูดจังเลย
จับอย่างก็วัตถุไหมมันล้นในหันละ
อ๋อ
โอ้เจ้า
มัน
ไปหาไป
เราหา
เบิดขึ้นเจ้าที่หาเห็นบ่
เอา ไม่เตรียมไปแล้วเหรอ
ฮะ
ไม่เตรียมขอไปแล้ว พอแล้วไปแล้ว
ไอเตียงเอาไปแล้ว
อืม
ทุ่มเทใช่ไหมเสียง ขอยังได้ พระเวสสันดรนั่นน่ะขอยังได้นั่นวะ
ทีมงานขอยังให้ได้เบิดหล่ะ
พระเวสสันดรดีวะ
ลาเหมือนโม
ข่อยบ่ทันแต่ลูกกับเมียเท่านั้นล่ะเที่ย เพราะว่าเปรียบเสมือน แก้วตากับดวงใจข่อยนะ เพราะงั้นคนขอข่อยก็คนขอให้ได้ข่อยก็
อืมให้ได้ก็ให้ไปเสีย
ให้ได้เบิด
อืมอะไรเฮ้ย
ทีมงาน ใจดีวะนี่ ก็นี่สิ
พอมันควรหรอแม่
ต้องเวอร์เนียวัดให้เขาไปกึ่งให้
ครับผมนี่ล่ะครับอันโตสลักโตหลิมนี่ล่ะมันหลุดพี่น้อง ครับ
สูบพอมันควรกุ๊บขึ้นหรอแม่ว่าเดี๋ยวนี้เนาะตอนเราเปิดแล้วฝากระโปรงมันน่ะ
ลูกปืนบ่แตกดอก เพราะว่ามัน อันนี้ น็อตมันยิงบ่ดีหรือว่าสลักหลิมมัน บ่แน่นน่ะ นี่แหละครับผมถึงบอกว่ามัน
ใกล้ๆรถ
กองแกง
เกียร์รถไฟแล้วน่ะ
ครับ ผมขอเปลี่ยนชื่อรถคันนี้เป็นบักกองแกงนะครับเด้อพี่น้องคันผม
ก็ว่า อย่าว่าได้ลอยนะ
ว่าบักกองแกงเนี่ยก็รถคันนี้ละ
เหยียบหาจน คือจังเอว่าเรียเหยียบไปลุยไปลุยไปจนไปพ่อบัง ล็อกมันจังเปลี่ยนเกียร์ได้เนาะ
อืม
เปลี่ยนเขาเกียร์นึงได้เนาะ รถอย่างว่า
ว่ามันเป็นสึกเบิดเลยน็อตที่นี่อยู่แต่
สึกจังไหนเถอะ บามันน่ะ
โอ้
สึกละมันเป็นเหล็กที่ เกรดบ่ดีคือเหล็กไทยนะ
ต้องไปกัดไหม
มันอันนี้มันลุยแล้วนี่
ต้องเฮ็ดหลิมไหมอ่ะ
นะมันบ่ลึกมันบ่ลึก
มันบ่ลึก
แต่ด้านนี้ได้อยู่นะด้านนี้ลึกน้อยนึงแต่ด้านนี้ลุยแล้ว
ต้องหาบักปังมาลงถึงเสร็จ
ต้องให้เขากึ่งแม่ตัวน่ะ
อืม
มันเบื่อปัง
กึ่งริม
คือมันเป็นร่องลึกแล้วนี่
กึ่งริมแล้วให้เขา เอาไม่ริมอย่างเกียร์เฮ็ดร่องอ่ะ
น้ำเสียตัง เสียโทรหาบักอัน
ว่าหาบักปัง
ฟังเถอะ
บอกบักปังถามว่าลงถึงนั่นเดี๋ยวไปดู
นี่มูมันนี่บักวันนี่
นั่นละ
ลงกึ่งมันนี่
นั่นละ
มันลุย
บอกว่า
เอาด่วนด่วน
เสี่ยแม็กให้เฮ็ดโอว่าจ้ะด่วนว่าจ้ะ
มันลุยแล้วมันลุยดีแล้วเสีย ลูกไปบ่สะดุดจักหน่อยเนาะ
ค่าแรงเนี่ยเสี่ยวเท่าไหร่ เขียนบิลมาเลยว่าจ้ะ
โทรศัพท์ก็
ได้หัวใจ เทียนบ่เป็นหยังนั่นเนาะ
โอ้ยทีมงานข่อยค้รับ
โอ โถ จนมาเบิดเงินเนาะ
ครับ
เนี่ยไปลงจำนำเลยซื้อมือมันต้องมีเติมเงินเนาะ
เงินโอนให้ผู้สาวมีอยู่นะ เงินโอนให้เติมการ์ดให้ผู้สาวมีอยู่คนนี้ แต่ว่าเงิน โทรศัพท์เจ้าของ ที่โทรเนี่ยบ่มีอันนี้
093
เออ นี่แหละครับ
558
หมู่ข่อยทีมงานข่อยแต่ละคนเนี่ยจิกจกหลอกแล้วครับ พวกผมบ่แม่นทีมงานที่แบบหน้านี่คิ้วขมวดหรอกครับพวกผมเฮ็ดงานแบบ มีความสุขกับงานน่ะม่วน ครับ นี่ล่ะมัน
ขาดทุนไม่ว่าแต่ละอันนี้จะว่าห้ามเสียหน้าเสียหน้าไม่ได้เลย
ขาดทุนบ่ได้ครับแต่ว่าอย่าเสียหน้าครับ
เสียหน้า